สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
นายสำริด เลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล บูรณาการความร่วมมือกับอำเภอทุ่งหว้า และเทศบาลตำบลทุ่งหว้า เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวด้วยมิติต่างๆ ด้วยการวาดภาพฝาผนัง Thung-wa Street Art ชูแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญรวม 26 ภาพ บนฝาผนัง 13 จุด อาทิ ภาพป้ายเส้นทาง ภาพเรือสำเภาสามหลัก ภาพปลาใบ เขาตะบันและหมู่ค้างคาว ช่อพริกไทย เตาถ่าน ตั๋วรถเมล์โดยสารโบราณ เครื่องบินพร้อมลูกระเบิด หลุมหลบภัย ต้นหว้า หน้ากากผีโบ ปลาเสือพ่นน้ำ และว่าวควายฟอสซิล เป็นต้น โดยภาพต่างๆ ทั้ง 13 จุดนั้น ได้รับความร่วมมือจากศิลปิน ครู นักเรียนศิลปะ จากโรงเรียน Thung-wa วรวิทย์ โรงเรียนสตูลวิทยา รวมถึงบุคลากรที่มีความสามารถด้านศิลปะ ใช้เวลาในการวาดภาพกว่า 1 เดือน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้มีแหล่งท่องเที่ยวในมิติใหม่ สร้างจุดเช็คอินใหม่ๆ ซึ่งได้บอกเล่าความเจริญรุ่งเรืองแห่งเมืองปีนังน้อย สุไหงอูเป ของอำเภอทุ่งหว้า ผ่านงานศิลปะภาพวาดฝาผนัง สีสันสดใส เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดสตูลเพิ่มมากขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และสร้างรายได้ให้กับประชาชน อมรรัตน์ จันทร์พริ้ม สวท.สตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon